สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายไปดิเดี๋ยววันนี้ก็ตื่นเช้ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะก็สภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะแม่ไม่ค่อยสบายค่ะวันนี้ก็จะเดินทางกลับกทมนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกันที่กทมกลับถึงกทมแล้วอาจจะไลฟ์สดโอ้แต่อาจจะถึงดึกค่ะทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าดึกก็ไม่เป็นไรค่ะวันอาทิตย์เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้ทุกคนเลยค่ะแต่ตอนนี้ก็จะพาทุกคนแบบมาเดินดูแบบมะม่วงนะคะทุกคนค่ะแบบสะอ่อนค่ะพี่น้องค่ะเป็นตาอ่อนซอนค่ะพี่น้องค่ะอ้าวอันนี้ต้นบักมี่เขาเป็นอย่างไรสิจ้าโอ้ยไอ้เคยค่อยไม่ได้กินละมากนี่เน่าอีกแล้วเอออ่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูกันเป็นตาอ่อนซอนอีแม่มะม่วงนะคะทุกคนค่ะอันนี้ถ้าดูแล้วมันเป็นน่าจะเป็นมะม่วงที่เขาแบบเอามาทำกับไอ้นั่นเด้อทุกคนเด้อเนี่ยโอ้ยอ่อนซอนแม่พุ่นนะแม่นี่จ้าทุกคนค่ะโอ้ยคือมะม่วงนี้น่าจะเป็นมะม่วงที่เขาทำเป็นไอ้ข้าวเหนียวมะม่วงอะนะเมืองผิวเมืองลูกมันล่ะลักษณะลูกแต่ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยทานเลยนะจ๊ะทุกคนขาเออตั้งแต่ปลูกมาก็ยังไม่เคยทานเลยค่ะให้ทุกคนดูค่ะมันก็ดีอีกแบบเนาะเวลาปลูกออกมาแล้วมันเป็นหมากเป็นผลมันก็สบายในการแบบเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนต่ำๆแม่แล้วอยู่ในตรงเนี่ยเนี่ยเนี่ยว้ายเออเนี่ยมันร่วงอยู่ในตรงนี้มีอีกเด้อทุกคนเด้อพูนเด้อพูนพูนสุรุสุรับอยู่ในใบพูนนะมันลีอยู่ในแม่พูนนะแม่ดู <coughs> โอ้ยยังจ่าอยู่พูนนะพี่น้องแต่นี่แหละค่ะสวยงามมากตัวนี้คือสวยงามมากค่ะบอกพี่บอกน้องเลยนี่สวยมากแล้วเป็นลูกก็สวยค่ะดูค่ะเอามาดูต้นนี้อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะเป็นมะม่วงอันอีอย่างสามฤดูสามฤดูเนี่ยนี่ห้อยอยู่นี่แต่ต้นนี้ก็เป็นดกอยู่เด้อเนี่ยแม่แล้วประเภทแบบว่าแม่ต้องสูงค่ะทุกคนค่ะตรงโลงตรงเลงเลยจ้าผู้ดาอุ้ยอุ้ยนกเด้อพี่น้องเด้อผู้น่ะสุรุสัตว์ล่วงก็มีเยอะนะคะทุกคนขาเอาเออถ่ายต้นมะม่วงมะม่วงให้เมืองแล้วบ่แม่นอย่างออนซอนค่ะพี่น้องบรรยากาศแบบว่าอ่ะดูสิคะดูสิเออมุมนี้คือเลิศมากบอกเลยค่ะสุรุสุระอยู่แม่เออเอาเมืองนี่เป็นพวงๆอยู่ทีโอ้ยแต่ไม่เคยได้ทานเลยว่ามะม่วงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวน้องชายมาอยู่ที่นครพนมแล้วจะให้ถ่ายรูปให้ดูเวลามันสุกว่าเป็นยังไงเออตั้งแต่ปลูกมากับไม่เคยทานแม่ไม่เคยแบบได้ทานมีแต่แม่บอกว่ามันอร่อยหวานหอมอะไรเงี้ยประมาณเมษาพฤษภาแต่ถ้าเกิดว่าได้กลับพฤษภาก็น่าจะได้ทานค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยข่อยอ่อนซ้อนข่อยก็เลยว่าถ่ายสุภเจ้าเมืองแม่ เออ อย่าว่าจากสั้นจากซีนะคะอ่อนซ้อนค่ะแม่ลูกนี่ใจมากค่ะแม่ เนี่ยเจ้านายกสิซุกแล้วลูกนี่โบมได้เลยบัดนี้ เออ ข่อยอ่อนซ้อนอย่าว่าข่อยเด้อแม่เด้อ เออ ห้างนี่ พูดนะแม่ อุ้ย สะอ่อน พูดนะ ง่ายๆอันนี้กำลังออกดอกด้วยนะ ตัวที่ออกดอกใหม่ก็กำลังออกดอกค่ะทุกคนค่ะ เออ ถ่ายเมืองก่อนอ่อนซ้อนสิกลับกรุงเทพแล้ว ตอนเย็นก็กลับกรุงเทพแล้วค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย ต้นนี้สอนแต่อันนี้มันเป็นมะม่วงลูกใหญ่นะ แต่ตัวนี้มันเพิ่งตัดมามันก็เลยบ่เป็นแม่อันนี้ มะม่วงมันลูกใหญ่อันนี้ครับ เอออู้ยเพื่อนอะ อีแม่ ดุกแท้ดุกว่า จะไม่ให้มันสูงหรอกจะจะคุมต้นให้อยู่ประมาณนี้แหละ จะไม่ให้สูงไปกว่านี้ค่ะ เออเพราะว่า จะไม่ให้มันสูงไปกว่านี้ค่ะทุกคนค่ะเนี่ย โอ้เลิศ ฉันบอกเลยค่ะ แต่ต้นนี้เพลี้ยมันลงอ่ะทุกคน ปกติเนี่ยอันนี้เขียวเสวยอันนี้ขนุนนะคะ ขนุนเพิ่งเอามาลงปลูกกำลังกำลังโต แต่มันเป็นอันนี้อยู่เนี่ยมันเน่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดทิ้งก่อน ขอเด็ดทิ้งก่อน เด็ดทิ้งแล้ว ให้มันแตกใหม่ สิได้กินอยู่ดอกหน่วยหนึ่ง เนี่ยขนุนออกมากได้แม่ ออกแล้วอันนี้มันเน่าละเด็ดทิ้งละ สิลองมึงสิได้กินบ่นี่ ออกอยู่หมองเหงาได้แม่ มันกำลังแตกนะตัวนี้ สะออนเขากับปลูกเนาะแม่เนาะ สั่งมาจากกรุงเทพให้แม่ปลูกให้อันนี้เขียวเสวยปกติมันจะเป็นดกกว่านี้นะ เวลามันแบบ หามหาม ก้นซอสนะจะอร่อยมากเขียวเสวยนะ เนี่ยก็ปลูกไว้ต้นหนึ่ง พอเป็นคนที่ชอบทานไม่ใช่อะไรหรอกเขียวเสวย แต่ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยทานสักลูกเลยค่ะว้ายสวยมาก สวยมากค่ะทุกคนค่ะดูสิ อันนี้คือเสียวเขียวเสวยต้นหน้าบ้าน นี่นะคะ เออเพียลงพี่น้องว้ายลูกนี้ลูกใหญ่มาก ฉันจะเอาไปทานก่อนแช่เย็นทานก่อนกลับกทมค่ะ เออแต่เออเออลบมุมเด้อแม่ลบมุมจ้ะแม่ลบมุมจ้า ไม่มีอะไรแล้วค่ะถ่ายให้ทุกคนดู อันนี้ลิ้นจี่นะคะ อันนี้ยังยังไม่เป็นลูกลิ้นจี่ อันนี้ก็ต้นขนุน อันนี้รถประจำตำแหน่งด้วยค่ะของคุณยายค่ะ พรุ่งนี้ก็ไปปฏิบัติการแล้วค่ะ เออ ลูกกับคุณยายก็จะไปปฏิบัติการแล้ว อันนี้ก็ขนุนอีกต้นหนึ่ง ปลูกให้มันเป็นร่มทุกคน ทุเรียนข่อยแม่ สิเป็นตาได้กินอยู่บ่แม่ในทุเรียนเนี่ย ปลูกไว้สองต้น เนี่ย นี่ก็ต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้แหละสิได้กินหมากก่อนนี่เขาว่า ปีหน้านี่ได้แท้เขาว่า แม่เจ้าจะเจ้าจะไปจุดไฟไกลมันเด้อ จะไปเผาไฟอย่างไกลต้นมักทุเรียนข่อยอีกเด้อ โอ้เจ้านี่ เกือบเป็นดับแน่มักทุเรียนข่อย เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยนะจะได้จะได้น่าจะออกลูกอยู่ปีหน้า อันนี้ผักปังจ้า จะได้กระหกได้บัดนี้เพิ่นเพิ่นบ่เด็ดเพิ่นบ่แต่งบัดนี้มันก็สิขึ้นหกได้บัดนี้
ดึงห้าก็เก่งโง่เลย
<coughs> อ่ะปลูกผักสวนครัวแม่อันนี้ ปลูกเอาไว้แบบนึ่งนึ่งใส่พุงใส่ผักแล้วเพิ่นก็สิไปขายดิ มอบให้พื้นที่ตัวนี้คือมอบให้จ้ะ เออ อ่ะทุกคนค่ะมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะคะเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกทมแล้วค่ะทุกคน ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นสาวกทมแล้วนะคะหัวก็จะฟูๆหน่อยนะคะ ก็อากาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ไม่สบายค่ะทุกคนค่ะใครที่รับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะพาดูต้นมะม่วงละค่ะผักสวนครัวแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาเขียนงานที่กทมเสร็จปุ๊บจะลงมานานๆแล้วก็จะพยายามแบบปลูก อันนี้เมือง โครงตัวนี้นะคะเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะทำอะไรรู้ไหมคะ โครงตัวนี้น่ะ เมื่อก่อนน่ะ จะขายเหล็ก เออจะขายพวกเป็นเหล็กมือสอง สั่งเหล็กมือสองมาลงราขายกันเลยเปลี่ยนโครงการบ่เฮ็ด เออ มันจมทุนแม่ เออ ก็เลยบ่เฮ็ดค่ะอ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกำลังใจด้วยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวกลับกทมแล้วจ้า